สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้มีมือถือตัวใหม่ล่าสุดมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะ อันนี้สีเขียวนะคะ สีสันสดใสมากเลย ยี่ห้อ Leagoo นะคะ นี่ รุ่น M5 ค่ะ ตัวนี้รองรับ 3G นะคะ สภาพกล่องอาจจะดูเยินนิดนึงนะคะ เพราะว่าขนส่งคราวนี้ไม่ค่อยจะโอเคเลยนะคะ นี่พอพลิกมาก็จะเจอตัวสเปคนะคะ เดี๋ยวจะอ่านสเปคให้ดูก่อนนะคะ ให้ฟังก่อนนะคะ โฟกัสได้แล้ว หน้าจอนะคะ ขนาด 5 นิ้วนะคะ ระดับ HD นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 1280 คูณ 720 นะคะ CPU เป็น Quad Core นะคะ ความเร็ว 1.3 GHz นะคะ กล้องหลังนะคะ 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน รองรับ 2 ซิม standby นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ซิมไมก็ได้นะคะ รองรับทุกเครือข่าย 3G นี่อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ 2,300 มิลลิแอมนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นี่เลย รันด้วยระบบ Android 6.0 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้ที่ได้มานี่จะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ถึงแม้กล่องจะดูเยินๆ แต่ว่าเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ ปรี๊ดนี่เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอตัวเครื่องอยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้แกะออกมา นี่ สีขาวสวยมากเลย มันดูแบบ หรูอะ นี่ตัวขอบเครื่องจะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะคะ นี่ดูแบบ งานประกอบดูแน่นๆ ดูแข็งแรง แล้วก็ ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง คือมันไม่เบาโหวงเหวงนะคะ นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ ด้านหลังเนี่ยมีตัวสแกนลายนิ้วมือนี่เป็นตรงนี้ก็จะเป็นโลหะนะคะ จับไปดูแบบโอเค มีกล้องมีแฟลชนะคะเนี่ยอันนี้ลำโพงนะคะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรค่ะอันนี้กล้องหน้า อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เสียบชาร์จแล้วก็ไมค์นะคะ นี่ สวยมากๆเลยอ่ะแล้วเราเปิดเครื่อง ลองดูนะคะ ทิ้งไว้ก่อน แล้วเราไปดูอุปกรณ์อย่างอื่นต่อนะคะ นี่เปิดเอาไว้แล้วนะ เปิดออกมาก็จะมีนี่เลย อะแดปเตอร์สีขาวนะคะ ก็ทั่วไปเนาะ สายชาร์จเป็นไมโคร USB นะคะ อันนี้ ก็ตัวนี้ แถมหูฟังมาด้วย ปกติอะมือถือ จะไม่ค่อยแถมมือถือของจีนนะคะ จะไม่ค่อยแถมหูฟัง แต่รุ่นนี้แถมมาให้ด้วยราคาแบบถูกมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานกับใบรับประกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเปิดมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง นี่ ลื่นอะความรู้สึกคือ ลื่นอะ ลื่นไหลอะมันเร็วอะ ชอบเลย นะคะ ก็มีเมนูไทยนะคะนี่ ไทย พิมพ์ไทยได้มีเมนูไทยนะคะ มีหลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยจะเล่นเกมได้หรือเปล่าตอนนี้โปเกมอนโกนะคะอันนี้เล่นได้แน่นอนมี GPS ด้วยนะคะตัวนี้ แล้วนี้กล้อง เรามาดูกล้องกัน นี่เอานี้เป็นตัวถ่ายแล้วกันเนาะกล้องโอเคนะ จับโฟกัสเร็วด้วยนี่ เร็วมาก กล้องหน้า เห็นเลยนะคะ <laughs> เห็นแม่ค้าเลยนะคะถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลย ด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม อันนี้ปุ่ม Home อันนี้ปุ่ม Back นะคะอันนี้เป็นปุ่ม การจัดการนะคะทั่วไป ดีอะรู้สึกแบบ เร็วอะลื่นไหลด้วยนะคะ ทีนี้ราคาโอ้ยแรม2 ROM 16มีสแกนลายนิ้วมือราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ขายอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะรวมส่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะขายอยู่ในเว็บ pdamobit.com ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์กับที่เว็บ PDA Mobit ไว้แล้วก็ Line นะคะ ก็เราก็ขายมาหลายเครื่องนะคะหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเชื่อถือได้ไหมจะส่งของจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ขายอยู่ในเว็บ PDA มาหลายเครื่องแล้วนะคะยังไงก็ลองเช็คประวัติกันดูได้เนาะ วันนี้ก็ขอจบ การพรีวิวแกะกล่องนะคะตัว Leagoo M5 นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวนี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ